รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคอควายกับปอปลาที่เมืองกาญจนบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
บ๊ายบาย
สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่อง
แคว แควแคว แคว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 ใหญ่ ลำน้ำสายนี้ถูกใจโอ้โอ้แควใหญ่กาญจนบุรีได้เห็นและติดตาติดใจพี่น้องคนไทยและเชิญมาที่นี่สุขจิตติดใจเต็มที่เมื่อมามองนี่แม่น้ำแควใหญ่ <laughs> ดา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  ปิ้ว <laughs> กาญจนบุรีไม่มีใครใหญ่เท่าครับแล้วครับแควใหญ่ <laughs>
แม้แนวรบด้านตะวันออกยังตึงๆกันอยู่แต่แนวรบด้านตะวันตกเต็มไปด้วยความรัก
รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอ
นี่เต็มๆธรรมชาติของลำน้ำแควใหญ่แค่ยืนเมียงมองก็ได้อารมณ์แล้ว
สิ้นสายน้ำแห้งขาดไปพาสายใจของเราสะอื้น
รักเมืองกาญถึงขั้นต้องกอดและบนเสาไฟก็เต็มไปด้วยปลายี่สกยักษ์เอกลักษณ์ของเมืองกาญ
น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนก ส่วนนายก
เมื่อข้ามแม่น้ำแควใหญ่มาด้านนี้ตรงสามแยกก็จะเล่นกับป้ายได้เลย
เรียนจบกลับไปทำงาน ขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา
ไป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  ไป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 โอ้ไปบ้านเต ไปแล้วไม่ถูกโอ้จะทำยังไงดี มากาญจนบุรีมาที่ตรงนี้แล้วจะมีป้าย <laughs> นะจะบอกให้ <laughs> มาตรงนี้นะครับ กรุณาชะลอ ลดความเร็ว เพื่ออ่านป้าย <laughs> สะพานข้ามแม่น้ำแควก็มี รีสอร์ทก็มี ตลาดค่ายเฉลยศึกก็มีโอ้ ให้เช่าที่ ร่องสวนนะพร้อมจอดรถ นี่ยินดีต้อนรับเทศบาลตำบลท่ามะขาม โรงแรมสำรองห้องพัก ร้านอาหารโอ้โห <laughs> ขายบ้าน <laughs> แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ร้านอาหารกับโรงแรมเพราะเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับนี่ <laughs>
เพราะป้ายเป็นตัวบ่งชี้และชี้วัดเศรษฐกิจพื้นฐานได้ดีอย่างหนึ่งถ้าป้ายเยอะนั่นแสดงว่าเศรษฐกิจดีถ้าป้ายว่างเปล่าไร้การโฆษณาแสดงว่าเงินทองเหลือน้อยเศรษฐกิจยอยักษ์ใส่สระแอเติมไม้เอกคือยมมแย่มากๆ
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
ไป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 เอาไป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 เอ้ยไปเยอะจัง มากาญจนบุรีสามแยกตรงนี้ <laughs> ท่านจงตั้งใจฟังมีป้ายแยะจังป้ายนี้ดังคือป้ายกาญจนบุรี
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ามีป้ายยังดีกว่าไม่มีป้ายขอรับ
มาเมืองกาญจนบุรีมีที่ไปเยอะนู่นอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ทางรถไฟสายมรณะไปตายนะฮะแล้วก็น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นนี่ เลือกเอาเลยครับ <laughs> แต่ผมจะไปป้าย
เมืองกาญจนบุรี เขาเป็นเมืองดีแต่อดีตที่เคยมีมา ประวัติศาสตร์ฝากไว้ทั่วทั้งภาราปัจจุบันยังทรงคุณค่าอนาคตนั้นหนาจะยิ่งงดงาม ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีเมืองการมีกอไก่เยอะมีคอควายแยะอยู่ในแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่และมีป้ายมากมายบ่งบอกถึงที่กินที่นอนและที่เที่ยวเกลื่อนกลนไปทั้งจังหวัดเลยนะ <laughs> จะบอกให้
เมืองกาญจนบุรี เขาเป็นเมืองดีแต่อดีตที่เคย